ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อ I'm Noob มะม่วงแบบนี้มันมีที่ไหนหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปเพราะใส่เสื้อ I'm Noob เป็นเงินเป็นทองก็ได้จะหายากแค่ไหนก็ใส่เสื้อ I'm Noob โดดเด่นใส่เท่ใส่สบายผ้านุ่มโดนใจต้องใส่เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob มีสองสีให้เลือกสีดำและสีขาว ราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาท ของแท้จะจำหน่ายผ่านร้าน Wipe On เท่านั้น กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีเจ้าหนอนเป็นไงบ้าง อากาศดีไหมเมื่อคืน นอนหลับฝันดีไหม พี่ตั๊กแตนแกล้งนายหรือเปล่า น่าจะโดนแกล้งจริงด้วย เอาละครับวันนี้กลับมาในสวนผลไม้ของผมนะครับที่เลี้ยงแมลงเอาไว้ มีทั้งตั๊กแตนมีทั้งหนอนแต่ยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือแมลงปอ แมลงปอนั้นเราเปิดมาทั้งอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ ยังไม่มาแมลงปอต้องมาเพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดตใหม่แล้ว อัปเดตใหม่น่าจะมีอะไรมาใหม่อีก ถ้ายังไม่ได้นี่คือแบบดวงหายไปไหนหมด ผมมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราต้องทำการเคลียร์ เคลียร์กระเป๋าก่อนครับ เมื่อวานในกระเป๋าน่าจะเต็ม ตั๊กแตนที่เปิดได้ก็เลยหายไปแพนด้า sell ไป แพนด้าไม่มีราคานะแต่ว่า กระเป๋ามันเต็มไง จะแอนแอน แล้วก็ snail ครับผม น้องหมาน้องหมา snail ครับ snail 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 จะแอนแอนครับจะแอนแอน <laughs> แป๊บหนึ่งครับเคลียร์กระเป๋าก่อน โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านแน่นอนครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วันนี้ผลไม้เอาไว้ก่อน แมลงมาก่อน เจ้าแมลงปอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux ไม่ต้องไปเปิดนะครับใครเล่นอยู่ไม่ต้องไปเปิดเปลือง ดูผมเปิดก็พอแล้วมันไม่น่าจะเปิดยากขนาดนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันออกยากเหลือเกินมันใช้เวลาเปิดนานด้วยนะกว่าจะเปิดได้ต้องรอ วางได้ทีละสามใบระหว่างนี้ก็ทักทายน้องๆก่อน เป็นไงเจ้าหนอนเดินไปเดินมาถ้าตั๊กแตนตอนนี้อายุเท่าไหร่ อายุยี่สิบห้าเฮ้ยทำไมโตช้าตอนนี้ วันแรกโตเร็วๆอาหารหมดหรือยังดูสิโอ้ยอาหารหมดแล้วก็ว่าอยู่ทำไมไม่โตเดี๋ยวให้นะแป๊บนึงนะ <laughs> ขอเปิดก่อนเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน ถึงว่าทำไมโตช้าอาหารหมดเปิดทีละใบดีกว่านะฮะป้องกันการสูญหายเหมือนตั๊กแตน หอยทาก อือฮึ หนอน แล้วก็ตามด้วยแมลงปอแน่นอนตัวนี้ นี่คือแมลงปอ ครับผมก่อนจะเป็นแมลงปอต้องเป็นมดก่อนจะได้ไหมวันนี้ไม่ใช่วันนี้ปีนี้จะได้ไหม <laughs> ยากเหลือเกิน <laughs> เหนื่อยเหนื่อย แมงปอเฮ้อ โอ้ย สิบแพ็คได้แล้วมั้ง ไม่ได้สักทีเนี่ยเค็มเค็ม อือโอ้ เปิดไม่ได้นี่เกี่ยวกับดูบิ๊กไหมมันอาจจะเป็นพลังของดูบิ๊กที่ทำให้เราเปิดไม่ได้เพราะเราเคยประสบมาจาก a d u s t y Trip เราเปิดหารถหมดไปเป็นหมื่นเป็นหมื่น Robux รถที่เราต้องการก็ไม่เคยจะได้มาเถอะ แมลงปอ แมลงปอ มาสักทีเถอะครับ ผมเปิดหลายแพ็คแล้วนะครับ อ่าอันนี้เหลือกี่ใบเหลืออีกสิบเอ็ดใบอ่าเปิดต่อเปิดต่อ อ่านี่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  shock mango มะม่วงฟ้าผ่ารสชาติน่าจะดีขึ้น ให้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้อิ่มเลยครับของยิ่งหายากยิ่งราคาแพงยิ่งกินอิ่ม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอร่อย นี่สองแพ็คนะไม่ใช่แพ็คเดียว สองแพ็คกำลังจะหมดไป หมดไปไปในพริบตา หมดไปอย่างรวดเร็ว ตั๊กแตนก็ไม่ได้เลยครับ ครับผม เหลืออีกกี่ใบเหลืออีกห้าใบ เจ้าหนอน เรียกเพื่อนนายมาหน่อยเร็ว แมลงปอ เมื่อไหร่จะมา เริ่มท้อใจแล้วนะ เริ่มสิ้นหวังกับแมลงปอแล้ว อยากรู้ว่ามีความสามารถอะไรทำไมเปิดยากจัง คือตั๊กแตนเนี่ยช่วยทำให้ผลไม้มีความเป็นโอ้ตั๊กแตนมาพูดถึงตั๊กแตนตั๊กแตนมา โอเคครับตั๊กแตนแทนเจ้าหนอนแล้วกันเจ้าหนอนนายไปพักนะ ตั๊กแตนมาแล้วขอบใจมาก อืมไปไปไปนี่ ตั๊กแตน ตั๊กแตนทำให้ผลไม้ของเรานะฮะมีความเป็น อ่าติด mutate ได้เยอะขึ้นเหลืออีกสองใบ ซื้อเพิ่มมาอีกสองแพ็ค อีก <laughs> แพ็คละพันเจ็ด สองแพ็คก็ สามพันสี่ นะฮะแล้วเมื่อกี้อีกสองแพ็ค หกพันแปดร้อย Robux เปิดต่อเปิดต่อ มาเถอะครับ คุณแมลงปอ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ครับผมมาเถอะครับหอยทากมาเถอะครับ มาเถอะครับ อือไปนู้นก่อน แมลงปอครับ ครับผม แมลงปอครับ แมลงปอครับ เซ็งมากมีอะไรให้ปลูกไหมตอนนี้ เมล็ดแบบฟรีมีไหม มีมาเติมสต็อกไหมไม่เคยจะมี ในสต็อกไม่เคยจะเจอครับ ผลหายากๆเนี่ย เอาไปทอดได้ไหมทอด ทำแมลงทอดขาย รายได้น่าจะดีนะอร่อย ใส่แม็กกี้หน่อยๆ นี่ยืนตั้งนานนี่ยังไม่มีอีเวนต์เลยนะฮะ ลมก็ไม่พัดฝนก็ไม่ตกอากาศก็ไม่หนาว ฟ้าก็ไม่ผ่าไม่มีอะไรเลย นิ่งมากเงียบมาก สี่แพ็คนะฮะหมดนี่คือสี่แพ็คเลยนะครับวันนี้นะ ไม่นับก่อนหน้านี้ เปิดเกือบทุกวันที่เข้ามาเล่น เปิดเกือบทุกครั้งที่เข้ามาเล่นในอัปเดตใหม่ ยังไม่เห็นเลยครับแม้แต่ปีกแมงปอ มันมีจริงหรือไม่เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเวลาอีกแปดวันใช่ไหมแสดงว่าอาทิตย์หน้าอันนี้น่าจะยังอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่อยากเปิดแล้วอะ ให้มันจบๆไปได้ไหมเจ้าแมลงปอ มาสักทีเถอะ มดเยอะมากวันนี้ มดเต็มเลย ใจแอนแอน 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 <laughs> ไปเอาไป sell ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเต็ม มาได้แล้วครับคุณแมลงปอ ผมรอคุณอยู่นานแล้วเปิดมาให้หมดเลย ช้า มาเถอะมาเถอะหอยทาก เหลืออีกหนึ่งฟองโอ้ ฮ่า อยากจะร้องไห้ <laughs> อีกสองแพ็คสามพันสี่ ลดน้ำหน่อยเผื่อจะโชคดี <laughs> ลดน้ำไปลดน้ำ ลดน้ำแล้วมดมา หอยทาก ครับ สุดท้ายอันนี้ แมลงปอมาเถอะ จะร้องไห้จริงๆแล้วนะ โอ้ยหอยทาก หอยทากสามตัว สิบสองใบ <laughs> เออ หมื่นกว่า Robux วันนี้ โอ้หอยทากเยอะจริงๆ โอ้ย พอได้แล้วหอยทาก อ๋อ อะ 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 แมลงปอสองกิโล โอ้ยฝนตกเลย โอ้โหมากระดวงครับผมแมลงปอทองคำครับ เฮ้ยมันเป็นโกลเด้นอยู่แล้วไหมหรือว่ายังไงตัวใหญ่ด้วย โอ้โหเจ้าตั๊กแตนตัวเล็กไปไหนแล้ว นายไปพักเลยนะขอบใจมาก แล้วก็ตามมาด้วย ครับผมแมลงปอทองคำครับ มาอยู่ในสวนของเราแล้ว <laughs> แซมมี่นะครับทุกๆสี่นาทีห้าสิบสามวิอะไรนะเปลี่ยนผลไม้ให้กลายเป็นโก การันตีเลยเหรอสุ่มผลไม้นะครับสุ่มเปลี่ยนผลไม้แบบแรนดอมหนึ่งผลให้กลายเป็นโก แบบแน่นอนการันตีมันควรจะเป็นเรนโบว์นะ เปิดยากขนาดนี้ โอ้โหนี่ครับแซมมี่ฮะ แซมมี่กำลังทำงานอย่างหนักเปลี่ยนผลของเราให้กลายเป็น golden ถึงว่าทำไมเป็นทอง เพราะความสามารถของเขาคือ golden นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วตามติดชีวิตแมงปอดูซิผลไหนจะกลายเป็น golden เลือกผลแพงๆหน่อยนะ Candy Blossom อ่ะเปลี่ยนให้ทั้งต้นเลยก็ได้นะ อีกหกใบอ้อตรงนี้อีกใบหนึ่งเผื่อครับเผื่อ เผื่อได้อีกตัวหนึ่ง ถ้าได้อีกตัวหนึ่งแสดงว่า <laughs> ดวงผมดีมาก อยากเห็นตอนเปลี่ยนอะ อยากเห็นตอนเปลี่ยน อ๋อนี่ไง Passion Fruit โอ้ เปลี่ยน Passion Fruit ให้กลายเป็น Golden ครับ มาตรงนี้พอดีเลย แสดงว่าถ้าเกิดอยู่ตรงไหนก็คือต้นตรงนั้น จริงๆควรจะเป็น rainbow นะผมว่า มันเปิดยากมากอ่ะ มันควรจะเก่งกว่านั้นหน่อย เป็น golden มันยังไม่เท่าไหร่ไง เป็น rainbow แต่ว่าเวลาสี่นาทีคือมันก็จะเป็น rainbow เยอะไปใช่ไหม เวลาอาจจะนานกว่านั้นหน่อยก็ได้ สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย แมลงปอ <laughs> มาอีกตัวหนึ่งนะ โอเคสุดท้ายละ ใบสุดท้าย เซอร์ไพรส์ไหม โอ้ หอยทาก ตัวหาง่ายสุดเลย โอเคไม่เป็นไร ไงก็ได้มาแล้ว เจ้าแมลงปอของเรา แมลงปอทองคำอืม แต่มันก็ไม่คุ้มนะ <laughs> เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนไปแค่ลูกเดียว passion fruit เป็น golden golden มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้น rainbow ยังหายากกว่า อ่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็เรียบร้อยเป็นหนึ่งภารกิจนะฮะ ตามหาแมลงปอจนเจอ และนี่คือสวนของผมที่เต็มไปด้วยแมลงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ